เจ้าถูกชอชั้นในกามาสวรรค์ และเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั่วทุกทิศ ทุกทิศทางขออัญเชิญในท่านทั้งหลายเทคารตเตจันตลิเกวิมานเนม
การบายศรีสู่ขวัญถือเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของคนไทย ด้วยความเชื่อที่ว่าทุกคนเกิดมาพร้อมกับสิ่งหนึ่งที่เป็นนามธรรมที่เราเรียกว่าขวัญ ขวัญซึ่งมีหน้าที่รักษาประคับประคองชีวิตและติดตามเจ้าของไปทุกหนแห่ง การทำพิธีสู่ขวัญจึงเป็นการเชิญขวัญที่หนีหายไป ให้เข้ามาอยู่กับตัว และเชื่อว่าเป็นการส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็ง มีสติและไม่ประมาท
ตามเวลานาที ดีไม่น้อยบรรจงถอยร้อยคำนำสนองบรรเลงเพลงให้ฟังเพลินเดินทำนองยังสอดคล้องครันครบ ขนบไทยชงโคช่อใหม่ที่มา ในครานี้โปรดสดับให้ดี มีความหมายอย่าเพิ่งเบนหน้าเบือนขอเตือนใจ น้องหญิงชายโปรดจำตามว่า จี แม่ขยับทำนองไม่ผิดคันลองกันกลองมาเป็นอย่างดี This is a new style you will smile please listen to me มาฟังพี่ อันนับว่าเป็นบุญที่พวกคุณคุณนั้นได้ก่อกำเนิดได้เติบโตไม่เจ็บไม่ตายพระท่านว่าไว้นี่คือพรอันประเสริฐผู้ที่รักแท้ไม่เคยท้อคือแม่พ่อขอให้เจ้าทูลเถิดรักลึกล้ำเหลือล้นพวกคุณทุกคนจดจำกันไว้เถิดไอ้แผลถลอกที่เข่าไอ้ยังจำได้หรือเปล่ายามถลาล้มเจ็บใครเป็นคนช่วยเป่าทั้งป้อนข้าวป้อนนมป้อนขนมไปส่งโรงเรียนกันตั้งแต่เช้ากตัญญูตาจารึกในใจพระคุณที่ได้บอกกล่าว รู้ใช่หรือเปล่าคะว่าพ่อแม่ท่านต้องเหนื่อยหนักหนาดิ้นรนหาค่าเทอมแทบตายเพื่อให้เจ้าได้มีการศึกษาครูบาอาจารย์ท่านก็ทุ่มเทงั้นอย่าเกเรกันนะจ๊ะหนูจ๋าจะได้ฉลาดปราดเปรื่องและฟูเฟื่องกันไปทุกสาขา เอ เอย Focus on doing everything goodness เอย If you try hard, you will find success. รีรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนท่ามกลางสายลม เมื่อรักพังทลายไม่ต้องท้ายมีแต่ทุกข์ระทมแต่ถ้ามันศึกษาตำราเมื่อมีวิชา ผู้คนก็จะชื่นชมและก็ตั้งใจเรียนเต็มที่พอจบปีสี่รับเกียรตินิยมค่ะ